สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุลมนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์จะอ่านดวงภาพรวมด้วยแล้วก็ไปเน้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทั้งคนโสดคนมีคู่คนสถานะไม่ชัดเจนนะคะแต่เราจะมาอ่านดวงภาพรวมก่อนพื้นดวงในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงท่านเป็นยังไงนะคะ ท่านได้ไพ่พลังงานของตัวเองขึ้นมาสองใบเลยนะคะธาตุลม ไพ่ดาบคือพลังงานธาตุลมนะอัศวินดาบหนึ่งดาบ ว้าวสามใบเลยเก้าดาบ เจ็ดถ้วย ทำล้าน อัศวินเหรียญ โอเคก็ยังแชร์ธาตุอื่นมาบ้างนะธาตุลมเยอะเกินไปก็ ก็ไม่ดีเนาะอะไรที่มันเยอะเกินไปไม่ดีมันต้องมีการกระจายเนาะ มีธาตุดินธาตุน้ำขึ้นมา เด็กถือเหรียญสามถ้วย หนึ่งเหรียญ The Lover โอเคค่ะถือว่าดีแล้วค่ะสรุปออกมาดีเนาะ ถ้าพูดเรื่องงานเนาะแน่นอนแหละไพ่อัศวินดาบแปลว่าการโยกย้ายด้วยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญเด็กหนึ่งเหรียญอยู่ในใจแล้วก็เด็กถือเหรียญทำแลน การย้ายแน่นอนค่ะบางท่านกำลังจะมีการย้ายงานเกิดขึ้นนะไม่ต้องรั้งรออืมถ้ามีความคิดไม่สบายใจก้าวดาบการอยู่ที่เดิม นะไม่สบายใจอาจจะหัวหน้าเจ้านายด้วยเนื้องานด้วย อืมนะคะ เหนื่อยเกินแล้วผลประโยชน์ไม่คุ้มค่าอะไรประมาณนี้ถ้าคุณมองไปที่ใหม่มันน่าจะสบายกว่าและตอบโจทย์ในเรื่องผลประโยชน์และการได้รับความร่วมมือ นะคะในตำแหน่งเพื่อนร่วมงานดีเจ้านายที่ใหม่ดีอันนี้เปลี่ยนได้นะคะ ข้อสองค่ะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์แค่ย้ายตำแหน่งไปกินตำแหน่งใหม่สาขาใหม่เกิดขึ้นในเดือนเมษาเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณไปปลายเดือน นะคะไปปลายเดือนก็ตั้งแต่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปนี้แหละสำหรับท่านที่มีเกณฑ์โยกย้ายเนาะ และบางท่านมีเกณฑ์ดีได้โชคลาภก็ได้หนึ่งเหรียญอ่า ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็ว่าไปหรือบางท่านมีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินบ้านที่ดินรถ อ่าก็ยังมีข่าวดีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องเงิน ในเดือนนี้ก็น่าจะเป็นการเงินที่ดีสำหรับ ชาวธาตุลมอยู่นะคะมีเรื่องของรายได้ผลประโยชน์เข้ามาสองทางก็ได้งานหลักและก็งานเสริมนะคะบางคนก็ขายของออนไลน์อยู่ก็มี ก็ถือว่าจงทำต่อไปทุ่มเทแล้วก็ เจ็ดถ้วยอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าการโฆษณาการไลฟ์สด ทำให้ เอ่อเข้าถึง ลูกค้ามากขึ้น อ่านะคะ เพราะฉะนั้นบางบางครั้งเราต้องนำเสนออย่าอย่าปิดกั้นตัวเองการค้าขายทุกอย่างนะคะ อืมไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมัน มันต้องกล้ากล้าที่จะเปิดตัว บางคนไม่กล้าพูดก็ต้องหัดที่จะกล้าพูดนะคะเขาก็มีสถานที่ฝึกนะฝึกการแสดงออกอะไรประมาณนี้มีคอร์สนะคะ ก็ลองไปศึกษา ที่ทำไมอาจารย์พูดอย่างนั้นเพราะอาจารย์เห็นไพ่เก้าดาบบางคนเขินอายบางคนไม่กล้าแสดงออกซึ่ง บางท่านก็เป็นจุดอ่อนอยู่ก็มีแต่บางคนก็กล้ามากก็คือ อัศวินดาบกับหนึ่งดาบเพราะฉะนั้นเป็นดวงภาพรวมอาจจะมีคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกบางคนก็เขินอายไม่กล้าอยากทำแต่ไม่กล้า <coughs> ขอโทษค่ะเพราะฉะนั้นไพ่จะบอกให้อย่าอายที่จะทำในสิ่งที่มันถูกต้องในเรื่องของการหาเงินหารายได้นั่นเองนะคะ ในเรื่องสุขภาพนะคะจะมีอาการปวดตาปวดเมื่อยปวดศีรษะทั่วๆไปและระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ด้วยก็ ก็ดีนะคะ เอ่อถ้าเป็นเรื่องของการเดินเรื่องของธุรกรรมทางแบงก์ทางฝ่ายสินเชื่อถือว่าคุณจะได้จากนั้นบางคนเดินเรื่องบัตรเครดิตก็ก็ก็มีก็สำเร็จหรือการกู้เงินก็ถือว่าได้นะคะไพ่หนึ่งเหรียญกับ Lover แปลว่าเซ็นสัญญาแปลว่าการได้รับการตอบรับหรือแม้กระทั่งใครทะเลาะกันกับคนรักอยู่ กลับมาปรับความเข้าใจกันนะ โอเคเรามาดู ดวงความรักเน้นคนสถานะไม่ชัดเจนก่อนนะคะ อาจารย์ขอดูไพ่พลังงาน ความรักคนที่สถานะไม่ชัดเจนความรักมีปัญหาอยู่เนาะ ท่านเป็นยังไงพลังงานท่านเป็นยังไง ชาวธาตุลม ท่านได้ไพ่ อัศวินเหรียญ ห้าถ้วย บางท่านก็ แอบรักแอบปลื้มเขามากเหมือนยังไม่ได้เจอกันก็มีนะเนี่ยบางคนเนี่ยแค่คุยกันอยู่ แต่ต้องการสถานะมากกว่านี้ก็มีนะคะ หนึ่งพูดได้ พูดพูดได้สักสองประเด็นเนาะประเด็นแรกบางคนแอบปลื้มแอบชอบคนในที่ทำงานก็ได้ อ่า แต่ไม่กล้าพูดกล้าคุยอะไรอย่างเงี้ยแอบปลื้มเขาอยู่ก็เครียดนะ นะคะไพ่เก้าดาบห้าถ้วย อ่าอยู่ใกล้ แต่ไม่กล้าคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์มอง ไม่ชัดเจนเพราะตัวเองไม่กล้าอันนี้ก็ต้องกล้านะคะต้องกล้าแสดงออกบ้างนะคะอย่านิ่งเกินไปต้อง ต้องหาวิธีเข้าหาคนคนที่เราชอบด้วยเปิด เปิดตัวเองนะไพ่จะบอกให้เปิดตัวเองนะคะ อีกประเด็นหนึ่งอาจจะคบหากันมานานนะคะ คนที่ไม่ชัดเจนคบหากันมานานแต่ไม่มีสถานะก็เหมือนยัง ยังมองว่าเฮ้ยก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ก็ผมก็ยังรู้สึกดีกับคุณฉันก็ยัง รู้สึกดีกับคุณก็ยังคุยกันนะแต่ยังไม่ได้แปลว่าผมรักหรือฉันรักอะไรประมาณนี้แต่ไอคนที่รักไปแล้วคือตัวชาวธาตุลมมันเจ็บกระดองใจอะเจ็บปวดเฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไง อะไรประมาณนี้ อ่าที่ผ่านมาแล้วเป็นไงมันไม่ใช่หรือไงอะไรประมาณนี้เหมือนข้องใจ แล้วตัวเองก็ เก็บมาทุกข์ใจนะโอเคเรามาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ ฝั่งคนนั้นเขาเป็นหกไม้ เก้าเหรียญ อืมจริงๆเขาเป็นคนรักอิสระเนี่ยพูดยากจริงๆเลยนะเนี่ย The Fool ขึ้นมา หนึ่งเหรียญยังเน้นในเรื่องของ การเติบโตเรื่องของเงินเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของความสำเร็จเขายังไม่ได้ โฟกัสความรักอาจารย์มองเลยนะคะคุณ ถ้าคุณต้องการความชัดเจนกับคนนี้อาจารย์มองค่อนข้างจะหนักใจเลยนะเพราะเขายังไม่ต้องการแบบนั้น The Fool คือ คือรักนะแต่รักไม่ได้มากพอที่จะเปิดตัวว่า คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับฉันสำหรับผม ถ้าคุณคบกับผมคบกับฉันก็คือโอเคนะไปได้เรื่อยๆไม่เดือดร้อนนะอะไรอย่างเงี้ย ก็รักนะแต่แต่รักแบบไม่มีสถานะให้เนี่ยไง อืมนะคะแต่ดูเขาก็น่ารักอะเป็นคนมีเสน่ห์ซะด้วยเด็ อืมมีคนเข้าหาเขาเยอะซะด้วยเหมือนเขาก็ไม่แคร์อะไรนะคะเป็นคนแบบไม่แคร์ ชื่อเสียงหน้าที่การงานเขาก็ดีอืมเขาก็เป็นคนที่ เขาเรียกซุปตาหรือเปล่าเนี่ยอืมประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้น มอง action อาจารย์บอกว่าให้ทนไปก่อน เพราะว่าถ้าคุณตัดเขาเขาก็ตัดคุณจริงๆอ่ะแล้วคุณจะทนได้ไหม อาจารย์มองว่าทนไม่ได้นะคะ ก็คุยคุยกันไปก่อนก็แล้วกันสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนดูคนโสดบ้างจะมีใครเข้ามาไหม ไพ่สตาร์ ไพ่สามดาบ อัศวินดาบ อูนิ่งมากเลยเดือนนี้ คนโสด คุณจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของงานพัก เรื่องของหัวใจไว้ก่อน นะคะพักมันชั่วคราว อัศวินดาบโน่นเลยมุ่งมั่นเลยเรื่องงานอืมนะคะทุ่มเทกับงานเรื่องของความรักปล่อยวางค่ะไพ่สี่ดาบไพ่บอกงี้เลยนะเพราะนั้นเดือนนี้ทำตัวเองให้แบบโดดเด่นขึ้นมาในเรื่องของงานนะคะ แล้วจะดีขึ้นในเรื่องของความรักเมื่อคุณสำเร็จตามเป้าหมายชีวิตของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาเองโดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งหาเลยนะสำหรับคนโสดนะไพ่บอกอย่างนี้นะคะ ดูคนมีคู่บ้างค่ะ มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว The Sun เก้าถ้วย ใครที่อยู่กินกันมานานยังไม่มีบุตรมีเกณฑ์มีบุตรนะเนี่ย แต่ถ้าใครมีบุตรอยู่แล้วบุตรจะนำชื่อเสียงมาให้นำความสำเร็จ ถ้าเป็นเด็กนักเรียนอยู่ก็ได้คะแนนดี ถ้าเป็นวัยทำงานก็ มีเกณฑ์แบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีเกณฑ์เป็นเจ้าของธุรกิจบุตรของท่านนะ อาจารย์มองเรื่องนี้ไปด้วย ส่วนเรื่องในครอบครัวท่านรักกันอย่างมากมาย บางคนก็รักกับคนทางไกล คนละจังหวัดหรือชาวต่างชาติอยู่ก็มี แต่เป็นความรักที่มั่นคงต่อกัน เป็นรักที่เอื้ออาทรต่อกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจริงๆ มีปัญหาพร้อมฝ่าฟัน เจ็ดไม้ พร้อมจะอยู่กันจนแก่เฒ่านะคะ ไพ่ The Emperor เห็นไหมคะ เป็นภาพผู้ชายแก่ นั่งนิ่งๆแล้ว เขาไม่ไปไหนแล้วล่ะ เขาอยู่ตรงนี้นะ สุข อย่างเปี่ยมล้น The Sun กับเก้าถ้วย ว้าว มีความสุขมากเลยค่ะ โอเค เรามาดูไพ่คำแนะนำความรัก ชาวธาตุลม ไพ่แนะนำคุณว่าอย่างไง ราชินีพระจันทร์ แปดดาบ สิบถ้วย เอ่อ ไพ่ ราชินีพระจันทร์เป็นภาพผู้หญิงแบบ เหมือนมีไพ่ทาโร่วางเป็นหมอดูเปล่า <laughs> มีลูกแก้วนะ เอ่อ เหมือนการแตะไปที่ลูกแก้วอ่ะ คือการใช้พลังงานหรือการควบคุมการ control นะคะ เอ่อ แปดดาบนะคะ ความรักอาจจะบอกว่าถ้าเรารักเขา อาจารย์มองว่าการอย่า control มากเกินไปมากกว่าอย่าทำให้อีกฝ่ายอึดอัด นะคะ แปดดาบคือความอึดอัดได้ด้วยนะ เราคิดว่า เขาชอบแต่บางครั้งเขาอาจจะเบื่อหน่ายก็ได้ แต่เขาอาจจะชอบแบบ การที่แบบลักษณะของการผ่อนคลายอะไพ่สิบถ้วยอะนะ เป็นความสุขแบบชิลๆอะอย่าไปกดดันอีกฝ่ายนะ ความรักเขาจะแนะนำอย่างนี้นะ อย่าไป control อย่ากดดัน ให้ชิลๆให้มีอะไรก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันให้ให้ให้รักกันด้วยใจด้วยความเมตตานะคะ อย่ารักกันด้วยด้วยด้วยผลประโยชน์ด้วยนะคะ เออประมาณนั้นนะ ขอไพ่ฟังใจ ขยายเพิ่มนะ กอดฉันนานๆได้ไหม อืม เขาขอให้คุณกอด <laughs> อยู่กับฉันนานๆ อยู่กับครอบครัว อยู่กับ Family กันนี่แหละนะคะ โฮม อยู่ที่บ้าน อย่าไปไหน ถ้าไปต้องไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน เธอผู้ไม่ยอมแพ้นะคะ การแบบพลังงานที่ไปข้างหน้า มันแปลว่าต้องไปด้วยกันนะ ไม่ ไม่ได้แปลว่าไปคนเดียวนะ เพราะไพ่นี้มันเป็นครอบครัว Family นะคะ แล้วก็ให้ความเอาใจใส่ความรักต้องดูแลกัน อ่า สามีภรรยาลูกเห็นไหมคะ มันเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เพราะฉะนั้นพลังงานพวกนี้จะทำให้ชีวิตเรามีความกระฉับกระเฉง ความ ความแอคทีฟอยู่ตลอดเวลาได้ ก็คือพลังงานความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ ในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิต มีความสำเร็จ บางคนเฉื่อย บางคนแบบ อุ้ยชีวิตมัน มันก็อย่างนั้นอะไร แต่พอเมื่อไหร่คุณได้รักใครสักคน คุณจะรู้ว่าคุณอยากทำตัวคุณให้ดีและให้เขาพอใจแล้วเกิดความสำเร็จนั่นแหละคือพลังงานความรัก โอเค ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ